สวัสดียามเช้านะครับสำหรับวันนี้เป็นคลิปแยกนะครับเราจะไป ไร่สตรอเบอรี่กันและตอนนี้ก็อยู่ภูทับเบิกเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือเพิ่งล้างรถพอดีมีสายยางให้ดังก็เลยล้างเลยเดี๋ยวสตาร์ทเครื่อง warm กัน
แบบ
ฮะ
โคตรดังเลย
ไอผ้าเน่าอยู่ไหนอะ ผ้าเน่า กำลัง warm รถนะครับเพราะว่าเราอยู่อากาศหนาว ต้อง warm รถก่อน <laughs> อาหารเช้าจับย่างแม่งร้องเนี้ยตอนเช้าแม่งร้องเสียงดังยิบหาย หนาวป่ะ
จับล้อหน้าไงมันเลยไม่ตัด
โอ้
ล็อกมาอย่างล็อกแล้วแย่
วอร์มเครื่องกันยังพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
เอาพร้อมแล้ว
ไปได้
ไปเลยปะ โอ้แล้วไม่เนินด้วยว่ะ กลับรถไม่ได้ว่ะ ได้อยู่ได้อยู่ โอเคโอเคพอละพอละเจ็ด โอเครถเครื่องมาแรง เรามองไม่เห็นเลยแม่งเป็นเนิน บรรยากาศ สวยมาก ดีมากด้วย ไร่สตรอเบอรี่น่าอยู่ข้างล่างนะครับ น่าจะ ตรงไปอีก นี่ตรงนี้แหละถึงละไม่ใกล้ สวนสตรอเบอรี่ ไอ้สวนสตรอเบอรี่เข้าไปดูได้ใช่ไหมครับ
เข้าคนละ20 บาท
แล้วเก็บได้ไหม
ถ้าเก็บก็ขีดละ50 บาท
อ๋อโอเคครับ เก็บขีดละ50เก็บได้ขีดละ50ถ้าเข้าไปดูเฉยคนละ20ตอนนี้ก็อยู่ที่ไร่สตรอเบอรี่นะครับสตรอเบอรี่ไร่น้องออนนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปเก็บสตรอเบอรี่กันนะครับอันนี้เอาอะไรมาเนี่ย
เอาเป้มาด้วย เขาเก็บไปหมดแล้วหรือเปล่า
จริงๆเขาเก็บไปแล้วรอบนึง แต่ก็เราก็ดูไงว่าเขาเก็บไหม เนี่ยแต่ลูกนี้มันยังแบบ
มันเป็นอย่างนี้
มันยังไม่ค่อยสุกมากอ่ะ ตอนนี้ยังไม่ได้หรอก
เขาเก็บหมดแล้วหรือเปล่า
จริงๆเขาก็เก็บหมดแล้วแหละแต่เราก็เดี๋ยวเราไปซื้อเอาก็ได้ไปไงครับสองคนเจอสตรอเบอรี่มั้งไหมครับ
เจอครับแต่เจอไม่สุกครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมจ้างเขา200เก็บไปหมดแล้ว
อ๋อเราไปซื้อสตรอเบอรี่ดีกว่านะครับเพราะว่าเก็บมันก็ไม่ได้ขีดนึงหรอกเชื่อไหม มันมีใช่ไหมนี่สตรอเบอรี่ทิมนะครับ
อยู่ในกระเป๋าอยู่ในตะกร้าหลังนั่น
นี่ไงคนนี้ได้สตรอเบอรี่มา
นี่ดูนะดูสตรอเบอรี่
ได้สตรอเบอรี่เยอะมากเลยอ่ะทำไมสตรอเบอรี่เขาใส่กล่องให้อ่ะ
มันเป็นอ๋อมันเก็บมาครับ
อ๋อเก็บมา
มันอยู่ที่ฝีมือ การมองหาของเรา
คือกูไปใช่ไหมมันไม่มีลูกไหนสุกเลย
จริงครับผมจริงครับ
อันนี้คือเจ้าของสวนใช่ไหมฮะ
ย่า เดี๋ยวผม
ชิมเลย
รีวิวด้วย
ยัง
น่าจะหวานน่าดู
เฮ้ยโอเคลูกนี้โอเค
เห็นไหมมันอยู่ที่คนเก็บ
จริงจริงลูกนี้โอเค
อยู่ที่คนเก็บ
เดี๋ยวอิ่มก่อน
แต่ตรงนี้น่าจะเปรี้ยวแล้วแหละ ตรงนี้เราเก็บไม่ได้ไหมเราก็ซื้อเลย อันนี้กล่องอะไรครับ
กล่องเล็ก120กล่องใหญ่200ค่ะ
จะไป
ไวก็มีนะคะลองชิมไหมคะเป็นไวผลไม้ค่ะไวสตรอเบอรี่
นี่คือรอดเพื่อเขาแมว
คืออะไรวะ
แมวถูกไหม แมว
นี่เขาเก็บมา
อ๋อเขาแมว
หยกแมว
เก็บมันได้เลยเนี่ย
มันเชี่ยแมว
อันนี้ราสเบอร์รี่ชิมอะไรกันเนี่ย
ราสเบอร์รี่
ราสเบอร์รี่เหรอวันนี้น้ำราสเบอร์รี่นะฮะน้ำผลไม้นะครับ
อันนี้บลูเบอร์รี่
บลูเบอร์รี่
เอาเรียบร้อยไปแล้ว
อารมณ์เหมือนกินยาถ้าใครมาก็ลองมาชิมมาดู
สตรอเบอรี่เฮ้ยดูสิดูสิ
โอ้ดูสิทุกคนมันเหมือนยามากเลย รสชาติด้วย
สตรอเบอรี่นะแต่
อันนี้ขมนิดนึงมันจะออกแบบ มันอารมณ์เหมือนยามันเหมือนเรากินยา
ต่อครับต่อครับ
ต่อเลยครับ
ต่อเลย
เอาให้หมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่
เออเหมือนที่กิน
วางตึงนะ
องุ่นกับสตรอเบอรี่ค่ะที่
อันนี้อะไรนะองุ่น
อันนี้กึ่มไวน์
สตรอเบอรี่
เอ้ยอันนี้กลุ่มวายจริง
ใช่ค่ะอันเนี้ยขายดี
อันนี้อร่อยอันนี้อร่อย
อันนี้
อันนี้อะไรครับ
อันนี้ตัวเมื่อกี้ค่ะอันที่ขายดีสุดองุ่น
อ๋อองุ่นขายดีสุด อันนี้บลูเบอร์รี่ครับทุกคน
กิน
อันนี้กูกินกี่อันแล้วเนี่ย องุ่นราสเบอร์รี่
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่อันนี้
สตรอเบอรี่ที่ให้
นี่เลยปะ
มีราสเบอร์รี่ อันนี้องุ่นไวน์
เอางี้หนูอะไรอ่ะเอาเชี่ยอะไรกูแดกอะไรมามาวะมึนหมดแล้วนั่นนะ
อันนี้อะไรนะ
คือถ้าใครอยากมาลองชิมนะครับก็ลองมาได้นะครับส่วนสตรอเบอรี่ไร่น้องออนนะครับเนี่ยอยู่ตรง
อันนี้อะไรครับ
เขาเรียกมันอยู่ตรงถนนหลักเลยเอาง่ายๆ คือถ้าเราลงมาจากไอ้ที่วัดอุณหภูมิใช่ไหมเราลงมาปุ๊บอะก็จะเจอร้านเลย ร้านก็จะประมาณนี้เลย ฮะน้องวิ่งหนีเหรอ ดูน้องเหรอ โอ้ตอนนี้รู้สึกแบบ เหมือนอะไรอยู่ในเส้นเลือดไม่รู้
เกิน
เวอร์
โหจะกลิ่นไวน์ออกเลยอ่ะ
เออ อันนี้สองกล่องแล้วก็ไอ้ไบค์กล่องนึง โอเคเราได้แล้วตอนนี้ เดี๋ยวเราจะเอากลับ ชลบุรี กลับชลบุรีเลย
เอาไปให้แม่
เอาไปให้แม่เอาไปฝากแม่กล่องนึงเพื่อให้แม่รู้ว่าเรามาเหยียบภูทับเบิกแล้วต้องซื้อสตรอเบอรี่ไปฝากแม่
ว่าซื้อแถวบ้าน
ไม่น่าเหลือถึงแม่หรอกดูตรงละน่าจะกินหมดก่อนคือวันนี้เดี๋ยววันนี้เราก็จะกลับแล้วนะครับเพราะว่าเรามา2 วันแล้ว ปกตินี่สตรอเบอรี่หน้าไหนมันออกเยอะสุด
ก็กุมภามีนา
กุมภา อ๋อกุมภามีนา โอ้ยมกรายังไม่ออก ปกติที่นี่เขาเป็นชาวอะไรนะครับ
มง
มง
ถ้าคนดอยไม่อยู่
อ๋อถ้าดอยก็อีกที่หนึ่งเหรอ
ไอ้กินมานี่ นี่เดี๋ยวผมจะสอนคุณเรียนวิชาภาษานี้มา สอนเพื่อนพี่คำหนึ่งได้ไหมขอคำหนึ่งเอาเป็นอะไรดีเอาง่ายๆของง่ายเลย ของง่ายเลยง่ายเลย
ง่ายเลยด่ามันก็ได้ด่ามันก็ได้ด่ามันเลย
กินข้าวไว้กิน
ด่ามันเลยด่ามันเลย
ข้าวหมอ
ฮะ
ข้าวหมอ
หน้าหม้อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ห้าม
หน้าหมอ
ไม่ใช่
อ่ะขอสักคำหนึ่ง basic มีคำอะไรบ้าง basic เลย
ภาษาที่เนี่ย
ภาษาที่เนี่ย
อะไรนะเซี่ยงไฮ้
อ๋อเซี่ยงไฮ้เซี่ยงไฮ้นี่เป็นขนมเหรอไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นคนละเซี่ยงกัน พื้นแม่งต่างระดับกันแม่งขี่ยากนิดนึงนะฮะ ใครจะไปเที่ยวก็ลองมาเที่ยวกันได้นะครับ บรรยากาศแม่งโคตรดี ช่วงนี้จะได้เรื่องแบบอากาศหนาวนะฮะจะหนาวเป็นพิเศษเลยอย่างเช้านี้ก็หนาวประมาณ11องศาโคตรหนาว ใครจะมาเก็บสตรอเบอรี่ก็ลองมาดูก็ได้นะครับประมาณ มีนาเมษาเอ้ยไม่ใช่มีนาเมษาดิกุมภามีนาประมาณนั้น โอเคเดี๋ยวคลิปนี้คลิปแยกนะครับเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราก็จะกลับกันละโอเคเจอกันใหม่ในพลาสหน้านะฮะไป อะไรตีอะไร